สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ที่เกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Yama ยามะนะครับ หรือยามา ไม่รู้เป็นภาษาอะไรนะ แต่แล้วก็คือเป็นเกม Abstract Strategy นะครับผมที่เราจะผัดกันวางเม็ดอันนี้ครับคิ้วสี่เหลี่ยมนะครับผมให้เรียงเป็นสีของเราเนี่ยเรียงเป็นแถว 4 อันให้ได้ครับ ใครทำได้ก่อนคนนั้นชนะเกมนี้ไปก็คล้ายๆเกม OX ที่เรียกว่ามีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับกับ component ที่บอกเลยว่าเอื้อการเล่นมากๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมทางนักออกแบบนะครับที่ส่งมาให้ลองเล่นแล้วก็รีวิวกันนะครับเกมนี้ก็บอกเลยว่าขายไปแล้วทั่วโลกนะครับผมขายยังมา แต่ที่แน่เดี๋ยวมีขายทั่วโลกแน่นอนเพราะว่าทุกเกมจากค่ายนี้ก็ขายทั่วโลกเลยนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นซีรีส์ใหม่ของเขานะยามะนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้เนี่ยน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม ตัวเพลงก็มาพร้อมกระดานหมุนนะครับนี่หมุนติ้วหมุนติ้วกับทิวเขา <laughs> และก็จะมีตัวคิ้วนะครับผมที่เป็นสีน้ำเงินกับสีขาวนะครับผมเรียกดำกับขาวแล้วกันเพราะมันก็กึ่มๆดำนิดนึงนะแต่ว่ามันก็เป็นน้ำเงินเข้มมาแหละนะครับโดยที่เราจะผัดกันวางเม็ดคิ้วอันนี้ครับวางที่ไหนก็ได้นะครับให้มันเข้าร่องสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับเนี่ยเข้าปุ๊บมันก็จะตั้งอยู่ประมาณนี้เนาะก็ผัดกันวางไปเรื่อยครับคนต่อไปสมมติผมเล่นเป็นสีดำแล้วกันสีขาวก็อาจจะวางงี้นะครับสีดำก็วางตรงนี้ต่อนะครับ สีขาวก็วางแบบวางดักมันสักหน่อยนะครับสีน้ำเงินก็แบบว่าอ้าวชนะแล้วเย่นี่ประมาณนี้ <laughs> คือเนี่ยมันต้องเห็นเป็นเห็นไหมเรียงสีครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสีไหนเรียงสีแบบนี้ได้คนนั้นก็ชนะไปนะครับซึ่งการเรียงสีเนี่ยเรียงแบบอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นแบบด้านชนด้านไงอันนี้มันคือมุมชนมุมนะนี่คือมุมชนมุมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ล่ะนี่อย่างนี้ให้ดู ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับสีขาวก็ชนะไปเห็นไหมด้านชนด้านเรียงสีนะครับนี่มันต่อไปเป็น layer ขึ้นมาได้ด้วยนะครับในกรณีที่โอ้โหเล่นยังไม่จบสักทีดวลกันเดือดมากนะครับมันก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งมีคนใดคนหนึ่งชนะเนี่ยกฎกติกาเรียบง่ายมากเรียบง่ายถึงขนาดไม่มีคู่มือมาให้กล่องครับคลิปนี้เลยสั้นจะจัดไปเลยครับงั้นผมจะสาธิตการเล่นให้ดูแล้วกันนะครับไม่ทราบว่าผู้ช่วยผมว่างอยู่หรือเปล่านะผู้ช่วยผมว่าอ่านหนังสือทำหน้าเคร่งขรึมอยู่ มาดวลกันดีกว่า เขาเผลอสบตาครับเขาเผลอสบตาถือว่าเขาพลาดแล้วเดี๋ยวผมขอเริ่มก่อนแล้วกันนะผมเป็นสีดำแล้วกันเพราะว่าคุณสำเวินเนี่ยเขาชอบเป็นสีขาวเรียบร้อยผมวางแล้วตาเขา บอกก่อนเกมนี้ผมเล่นมา2รอบแล้วนี่รอบที่3แล้วทั้ง2รอบผมชนะรวดนะ ผมบอกเลยเฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยนะเขามีการบิดนิดนึงเพราะมันอาจจะเอื้อให้ผมชนะได้โอเคมั่นใจยังครับคุณสำเวิน นี่เขามั่นใจก็ตามผมต่อนะครับ นี่เขาจะเล่นด้านนี้ใช่หรือไม่งั้นเราก็ต้องดักเขาก่อน ดักแบบ ให้เราได้ด้วย อ่ะ เกิดการใช้การคิดความคิดเกิดขึ้นครับ โอเค ได้วางไปแล้วแล้วทำการเช็ค
ไม่
ยังแหมมันต้องเช็คทุกมิตินะครับเพราะว่าพลาดนี่คือแพ้เลยเกมนี้คือแพ้กันง่ายๆนะ ถ้าอยากจะเดือดๆก็มีนาฬิกาจับเวลาไว้หน่อยก็ได้นะ โอเคเขามั่นใจกับมิติของเขาแล้วซึ่งเราก็ไปดีครับผม เราก็มาตรงนี้โดยที่ไม่ป้อนเขาใช่ไหมมันก็ต้อง ด้านนี้ใช่ไหม ได้เรียบร้อยลุย
โอ้
เฮ้ยเขามีเสียงเอานี้เหรอ เฮ้ย เอ้ยเขาปิดสีดำของผมแล้วเราก็ทำให้สีขาวอ้าวกูแพ้แล้วนี่หว่า
ไหนวะ
เฮ้ยเขายังไหนวะอยู่อ่ะนั่นนะ
ไหน
ไม่บอกไม่บอก ไม่บอกนี่ผมกำลังจะชนะแล้ว ยังไม่แพ้ใครก็แพ้กัน
อืม
เรียบร้อยผมแพ้ครับ
สมน้ำหน้า
อะไรวะผู้ชนะสองตาจริง นี่เห็นไหมสีขาวสี่อันคือผมแม่งสู้ยากคือเนี่ยมันสามมาแล้วผมวางปีกข้างบนเขาก็ข้างล่างปีกข้างล่างเข้าไปข้างบนครับโอเคครับประมาณนี้ครับนี่ยามาเดี๋ยวมาดูความคิดส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมยิงไงเกมนี้บ้างครับผม ยามาครับผมก็เป็นเกมที่เข้าใจง่ายมากคือแทบไม่ต้องสอนเลยก็ตามสไตล์ของค่ายนี้เนาะตรงที่ว่า ไม่มีคู่มือมาให้ครับคุณสามารถอ่านแค่หลังกล่องเนี่ยคุณสามารถเล่นได้เลยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าผมเล่นถูกน่าจะถูกแล้วเกมมีแค่นี้เลยนะ ก็ผัดกันวางคอลัมน์บล็อกนะครับนี่ก็คือตอนที่เล่นกับ3เนี่ยนะครับ ไม่ได้สอนเลยมาถึงก็มาเล่นกันแค่บอกว่าชนะยังไงคือสิ่งที่คุณควรสอนก็แค่ชนะยังไงแค่นั้นแหละว่าต้องติดยังไงเชื่อมยังไงเชื่อมทะแยงไม่ได้นะอะไรเงี้ยนะครับแล้วอุปกรณ์เนี่ยผมชอบกิมมิคของเขามากเลยมากับจานหมุนโต๊ะจีนครับคือดูดีมากและ feeling ในการเล่นอ่ะคือเวลาเราจะวางนอกจากที่เราจะต้องหาว่าจะวางตรงไหนใช่ไหมเราก็ต้องมาดูสีข้างๆด้วยว่าเฮ้ยจุดที่เราวางโอเคเราอยากได้ด้านนี้ก็จริงแต่ว่าเอ้ยไอสีข้างๆที่วางเนี่ยมันไปเอื้อคนอื่นหรือเปล่าไปเอื้ออีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าเพื่อให้เขาชนะพลิกมาพลิกล็อกเราได้หรือมาดักทางเราได้หรือเฮ้ยเราจะวางข้างบนได้ยังวางบนปึ้งไปปิดสีบ้างเลยอะไรเงี้ยทำให้เขาแบบที่วางไว้ใกล้จะได้ครบสีแล้วก็โดนดักเข้าไปอีกคือมันเป็นถ้าเกิดว่าเล่นกันจริงจังนะมันก็จะเหมือนชักเขย่อไปชักเขย่อมาแล้วก็ลุ้นมากๆว่าเฮ้ยเขาจะติดกับเราเมื่อไหร่เขาจะหันสีด้านเขาจะเผลอเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะครับคือแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากเล่นมันๆแบบ competitive นะหานาฬิกาทรายสักหนึ่งอันครับหรือว่าเครื่องจับเวลาสำหรับแบบคนที่เขาเล่นหมากรุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ผมว่าเพื่อคิดนานเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นกันเก่งทั้งสองคนแล้วแบบว่าแต่ละคนจริงจังเกินไปโหมันจะจบนานมากมันจะจบยากมากหนึ่งคือรอ turn นานสองคือผมมันจะ stack ไปเรื่อยกว่าจะจบอะครับแต่สุดท้ายมันจบได้อยู่ดีนะครับเพราะนั้นถ้าอยากเล่นเกมไววัดไหวพริบอะไรเงี้ยหา ตัวจับเวลามาจับหน่อยก็น่าจะทำให้เกมเนี่ยตื่นเต้นได้มากขึ้นคอจริงจังที่ชอบแนว abstract อยู่แล้วชอบเล่น Mark Horse ชอบเล่น OX ชอบเล่น Othello อะไรพวกเนี้ยเกมนี้คือ มันผมได้ feeling ของเกมคลาสสิกพวกนั้นเลยนะครับผมรู้สึกว่าได้ feeling แบบนั้นเลย และ Presentation ดูดีมาก แล้วก็ให้รู้สึกว่าเป็นเกมสมัยใหม่อะครับไม่เหมือนเกมโบราณพวกนั้นทั่วไปนะครับ ก็ ผมคาดหวังนะคาดหวังว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมคลาสสิกได้ คือสามารถเรียกว่าคือเกม Abstract ก็มีหลายเกมเนาะผมก็ซื้อเวอร์ชัน Abstract ที่เล่น 2 คนมาแบบที่มันเป็นเวอร์ชันของค่ายอะไรที่มันมียินส์มีนี่ผมอ่านชื่อเกมอยู่ คือแบบชื่อเกมมันจะแปลกๆอ่ะ แล้วมันก็จะเป็นเล่น 2 คนแล้วก็ดวลกันแบบ abstract นี่แหละ มีวิธีเดิน มีวิธีการได้แต้มอะไร แต่ว่า เขาผมรู้สึกว่ามันสมัยใหม่เกินไปคำว่าสมัยใหม่เกินไปคือมันจะมีกฎกติกาที่ระดับหนึ่งเนาะที่แบบว่าเราต้องสอนผู้เล่นระดับหนึ่งเลยถึงให้เขาเข้าใจได้นะครับ แต่เนี้ยคือมันสอนง่ายกว่าหมากฮอสอีกเว้ย เออ ก็คือเทียบเท่ากับพวก OX หรือ Othello เลย Othello อาจจะสอนยากกว่าด้วยซ้ำเปรียบเทียบกับแนว abstract ที่เคยเล่นมานะ เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Yama ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับ คือ ผมว่าคือหนึ่งคือมัน สามารถชวนคนอื่นเล่นได้ง่ายมาก นี่คือหนึ่งแหละซึ่งการชวนคนอื่นเล่นได้ง่ายเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ากฎจะต้องง่ายอย่างเดียวครับ แต่รูปลักษณ์มันต้องดูน่าสนใจน่าดึงดูดด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยทำมาได้ดีครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน innovative ผมชอบอะไรมากที่มันรู้สึกว่าเป็น innovation อ่ะเป็นของใหม่เป็นสิ่งใหม่ ไม่ใช่แบบว่าแค่ไปเอาระบบเกมอื่นมาใส่หรือว่าแบบโอเค มันมีแรงบันดาลใจมาจากเกมประเภทที่คุณชอบได้ครับ แต่ว่าคุณควรใส่สิ่งใหม่ไปในผลงานของคุณด้วย เพื่อที่ทำให้มันคือบอร์ดเกมใหม่นั่นเองคนจะได้ไม่ได้รู้สึกว่าซื้อมาทำไมมีเกมนี้อยู่แล้วแม่งแนวเดียวกันเลยแต่เนี้ยโอเค มันคือแบบ มีกระดานที่แบบว่าเออเสียบตรงมุมอะไรเงี้ยเรียกว่าเกมหลาย ๆ เกมที่เป็นเกมชั้นนำแนวเนี้ยในตลาดเนาะ ผมว่าเกมนี้เทียบเท่าได้เลยนะครับเผลอๆดีกว่าหลายเกมด้วยนะครับก็เลย ยังไงก็ต้อง Amazing ครับกับ Yama นะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วสนใจอยากได้นะครับผมก็ไป search ว่าอะไรดี คือ search ชื่อดีไซเนอร์ก็ได้นะ เพราะว่าเขาไม่มีชื่อค่ายแต่ชื่อค่ายเหมือนเขาก็จะใช้ตามชื่อเขาเลยนะครับ ก็คือ Khanat Game นั่นเอง KHANAT นะก็ลองไป search ดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้